สวัสดีครับคุณผู้ชมทาง MassAutoCar วันนี้ผมอยู่ที่ศาลาว่าการเมืองพัทยานะครับมีพิธีการในการส่งมอบสำหรับรถปิกอัพที่เอามาดัดแปลงเป็นรถยนต์สองแถวไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากทาง Toyota นั่นคือ Toyota Hilux Revo-e นะครับก็จะเอามาส่งมอบให้กับสหกรณ์การเดินรถเมืองพัทยาครับในการที่จะใช้รับส่งผู้คนนะครับหรือแม้แต่นักท่องเที่ยวในพื้นที่เพื่อเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการทดลองลองใช้งานในพื้นที่เมืองพัทยาตลอดระยะเวลาประมาณ ยี่สิบสี่ เดือนนะครับโดยในช่วงแรกเนี่ยจะมีการส่งมอบให้ ห้า คันด้วยกันและหลังจากนั้นจะขยับไปเป็น สิบสอง คันนะครับโดยปัจจุบันนี้ครับในพื้นที่ของเมืองพัทยาเนี่ยก็จะมีรถสองแถวเนี่ยที่วิ่งรวมอยู่ในเมืองพัทยาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับหลักแบบเกือบเกือบพันคันประมาณสักเจ็ดร้อยคันเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็ดูแลโดยสหกรณ์การเดินรถเมืองพัทยาซึ่งวันนี้ฮะโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยนะครับก็ได้นำเอารถกระบะไฟฟ้านะครับที่ดัดแปลงแล้วนะครับทำเสร็จมาเลยรูปโฉมดูดีมากๆนะครับนำมาทดลองวิ่งทดลองให้บริการกับประชาชนและนักท่องเที่ยวที่เข้ามาท่องเที่ยวในเมืองพัทยานะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของการลดในเรื่องของคาร์บอนนะครับดำเนินการตามแผนนโยบายความเป็นกลางทางคาร์บอนด้วยนะครับตัวรถเนี่ยเดี๋ยววันนี้สื่อมวลชนนะครับก็จะได้ลองทดลองนั่งนะครับเป็นตัวยกสูงนะแล้วก็มีการติดตั้งแบตเตอรี่ด้านใต้นะครับถามว่าทำไมก็ถึงเอาตัวยกสูงมาทำเนี่ยก็เนื่องจากว่าต้องมีการติดตั้งแบตเตอรี่เนี่ยต้องการให้พื้นที่ ground clearance นะครับระยะความสูงจากพื้นเนี่ยมันสูงขึ้นมาจะได้ไม่มีอะไรไปกระแทกมันง่ายๆนะครับในขณะเดียวกันฮะการติดตั้งตัวแบตเตอรี่ด้านใต้นะครับก็มีตัว cover แล้วก็มีการ์ดกันกระแทกเอาไว้นะครับเราเคยพาไปดูตัวรถกันมาแล้วนะฮะสีตัวถังที่เห็นนี่คือมีการ wrap นะครับ wrap สติ๊กเกอร์เข้าไปเดิมเนี่ยเราจะเห็นเป็นสีตัวถังที่เป็นสีขาวนะครับก็จะมีอยู่ทางฝั่งด้านซ้ายนะฮะตัวรถนะครับก็จะมีแบตนะ BEV นะครับแล้วก็ด้านท้ายเขียนเลยครับว่า Hilux Revo-e นี่เป็นโลโก้อักษรตัวใหม่ของเขานะครับล้อแม็กให้ยางดันลอปนะฮะแม็กก็น่าจะเป็น สิบแปด นะ ใช่ไหม อ่ะสิบเจ็ดอ่ะสิบเจ็ดดูผิดไปนะครับสิบเจ็ดนิ้วแล้วก็ให้ดูด้านท้ายหน่อยนะฮะนี่ฮะ พระเอกนะครับเดี๋ยวสื่อมวลชนก็จะได้นั่งนะฮะคันนี้ ก็ออกแบบมาดีเลยพื้นที่ headroom ค่อนข้างเยอะนะครับเดินก้าวขึ้นไปนี่เป็นไง นั่งได้กี่คนก็ถ้าดูตามพื้นที่ใช่ไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก็สิบคนเนาะเอาแบบไม่แออัดยัดเยียดนะครับก็ดูโปร่งดีมีกดออดกดกระดิ่งนะติ้งติ้งนะฮะแล้วก็เบาะนุ่มนะอันนี้คือเขาทำมาก็ดีนะครับแล้วก็ดูบริเวณหน้าตรงหน้าต่างนะครับ ก็จะเป็นแบบมีเป็นเหมือนแผ่นอะคริลิกนะไม่ใช่กระจกนะเห็นไหมแล้วก็เปิดโล่งเลยกันฝนได้ด้วย นะโหนกันไปถ้าเป็นสมัยเด็กๆเนี่ยไม่มีหรอกนะ จะมาแบบว่ามันนั่งเรียบร้อยเนี่ยมันต้องแบบอย่างนี้มันต้องโหนข้างข้างหลังไปต้องหิวๆหน่อยใช่ไหมหรือไม่ก็ต้องแบบนั่งริมนี้แหละก็ใครมาเที่ยวเมืองพัทยานะครับหรือว่าเป็นนักท่องเที่ยวหรือว่าเป็นไม่เชิงมาเที่ยวอ่ะอาจจะมีบ้านอยู่แถวนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับมาลองนั่งกันดูได้นะครับถ้าหากว่าเจอเนาะนะครับเขาก็จะวิ่งร่วมกันกับรถที่อยู่ในสหกรณ์การเดินรถของเมืองพัทยาอยู่แล้วนะครับ